คลิปนี้เจี๊ยบก็จะพามาดูผลไม้ตรงข้างบ้านเจี๊ยบนะคะทุกคน นี่ให้ดูนะคะ มีต้นละมุดค่ะทุกคน ต้นละมุดนะคะ บีบเบิ่งว่ามันสุกบ่นะคะ ไม่สุกนะคะ ญาติพี่น้องใครผ่านไปผ่านมาเขาก็จะมาบีบดูว่ามันสุกหรือยังนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวให้รับชมเลยค่ะว่ามีต้นอะไรมั่ง นี่นะคะก็เป็นผลไม้นะคะที่เจี๊ยบซื้อมาปลูกนะคะ แต่ว่าเจี๊ยบไม่ได้ปลูกเองนะคะ ให้พ่อมาปลูกให้นะคะ เพราะว่าเจี๊ยบปลูกอะไรมันก็ไม่งามเหมือนพ่อกับแม่เจี๊ยบปลูกนะคะ ทุกคน ประมาณนี้นะคะ ลูกใหญ่ๆก็จะโดนเขาเด็ดไปแล้วนะคะ <laughs> ญาติพี่น้องเนี่ยค่ะ คนเจ้าของไม่ได้กินหรอกค่ะ คนอื่นนะคะที่ได้กินนะคะ น้องชายลูกสาว เนี่ยจ้าทุกคนลูกนี้ก็ใหญ่ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนคุ้มมากเลย เจี๊ยบซื้อมานะคะ ต้นละ 80 บาท ดกมาก ดกจนแบบว่ามันหักนะคะ นี่ ตรงนี้เลยหักนะคะ ตรงที่มันหักมันดกเกินค่ะทุกคน เจี๊ยบก็ไม่รู้จะพูดยังไง แล้วก็มีต้นขนุน ขนุนเจี๊ยบปีนี้ไม่ติดนะคะ ติดประมาณ 3-4 ลูกเนาะ ประมาณนี้ ไม่ติดไม่ดกนะคะ ปีนี้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะคะ ทุกคน บักมี่ค่อย มันบ่ติดเจ้า บักมี่ก็ได้ แล้วก็นี่นะคะที่เจี๊ยบภูมิใจนำเสนอนะคะ ปีที่แล้วนะคะ โอ้โห ได้กิน 5 ลูก ปีนี้นะคะ นี่เป๋านี้ เป๋านี้นะคะ มีหลายเป๋าไอ้น้องเอ้ย ถามว่ามันก็ไม่ได้เยอะแล้วภูมิใจทำไม เพราะว่าเราไม่เคยปลูกเงาะนะคะ ทุกคนค่ะ มันก็เลยภูมิใจนิดนึงเนาะ เป็นผลไม้ที่เราแบบว่าภูมิใจนำเสนอ ถึงจะไม่เยอะ ลูกชาย น้องชาย แล้วก็ลูกสาวเขาดูแบบว่าตื่นเต้นมากเลยนะทุกคน <laughs> เราปลูกเงาะแล้วเราได้กิน มันแบบว่ามันจะได้ผลผลิตเนี่ยค่ะ เพราะว่าแถวบ้านเขาไม่ค่อยปลูกกันเนาะ เงาะ เจ๊ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรหรอกค่ะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะร่วง มันจะอะไรหรือเปล่านะคะ ทุกคน นี่ก็ประมาณนี้นะคะ แต่จับไม่เยอะนะคะ เพราะว่าต้นเล็กๆ ตอนแรกเจ๊ซื้อมาเจ๊ก็ไม่รู้ว่าเขาดูแลกันยังไง เจ๊ก็ไม่ค่อยได้รดน้ำเนาะ เพราะว่าเราก็ไปเลี้ยงควาย <laughs> เผื่อจะกลับมานะคะ ก็แห้ง ลืมรดน้ำต้นไม้แบบนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นมะม่วงนะคะ อันนี้เป็นมะม่วงพันธุ์ สามฤดูนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะดกอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ดกเท่าไหร่นะคะ ปีนี้จับแค่ฝ่ายนี้ค่ะ ฝั่งนี้ไม่จับเลยค่ะทุกคน แต่ก็เริ่มเห็นดอก เห็นดอกมาเรื่อยๆนะคะ ต้นมะม่วงสามฤดู ส่วนมะม่วงอันนี้นะคะ ทุกคน มะม่วงเสน ม่วงเสนหรือว่ามะม่วงแก้วนะคะ ดก ดก แต่เจี๊ยบก็งงเหมือนกัน เพราะว่าปีที่แล้วนะมันลูกใหญ่มาก แต่ปีนี้มีแต่ลูกเท่านี้อะทุกคน มันเล็กค่ะ แต่ถามว่ามันเล็กมันก็ได้กินเหมือนกัน แต่ว่ามันหน่วยส่ำเนี่ยนะ เจ้าละเว้าแบบลืม มันเคยแบบว่ามันจะเป็นลูกใหญ่ๆเนาะ มะม่วงแก้วนะคะ ลูกใหญ่ๆ แล้วทีนี้มันไม่สุกหรอกค่ะ มันแตกหมด ตรงข้างหน้านู้นก็เป็นนะคะทุกคน มันอยู่ข้างบนค่ะ เมื่อวันนั้นก็หักค่ะ เดี๋ยวเราลอดไปค่ะ <laughs> นี่ หักไป จนต้องเอาไม้ค้ำค่ะ เพราะว่ามันหัก มาแล้ว ลุงกับป้ามาแล้ว เอา คลิปนี้เจี๊ยบก็ฝากไว้ส่ำนี้ละค่ะทุกคน ว่าจะพาไปเบิ่งอันมักสีดากะบ่ได้พาไปนะคะ เพราะว่าอันถ้าจะไปย่างไปบ่อนหั้น เป็ดไก่สิมารุมมาตุ้มมาหาเจ้าของนะคะ <laughs> จักมันเป็นหยังหรอกค่ะ เห็นเจ้าของบ่ได้เนาะ วิ่งเข้ามา ปานเห็นอีหยังเนาะ เพิ่นละสิได้กินน่ะนะ คลิปนี้ส่ำนี้ละค่ะทุกคน